เอายัง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุสลินชัยจีนนะคะ อาสาสมัครสกรระดับตำบลทับช้างค่ะ ก็ ปัจจุบันก็ขายไส้กรอกแล้วก็ดำรงตำแหน่งแล้วก็ เป็นอาสาสมัครของกศนนะคะทำงานเชื่อมโยงเครือข่าย พร้อมกับทีมตำบลนะคะ กับครูกศน ครูก๋อยนะคะ อาชีพการขายไส้กรอกนี้นะคะ ก็ได้ไปฝึกไปเรียน ช่วงนั้นจะเป็นปีประมาณพุทธศักราช 2500 ประมาณ 62อะค่ะ ครูเล็กได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็ มาสอบถามว่า ชาวบ้านต้องการจะฝึกอาชีพอะไรบ้าง ตัวดิฉันเองเสนอว่าอยากทำไส้กรอกครูเล็กก็ไปติดต่อ คุณครูซึ่งเป็นวิทยากรนะคะ จากทางทุ่งขนานเป็น คุณครูวิภาค่ะ ช่วงนั้นก็มาสอนการทำ ไส้กรอกอีสานแล้วก็ไส้เขาเรียกอะไรอ่ะไส้อั่วค่ะ ที่เป็นพริกแกงอะค่ะ แต่เราพอเรามาทำแล้วคนไม่ค่อยนิยมก็เลย ไส้กรอกอีสานจะเป็นที่นิยมมากกว่านะคะ ก็ดิฉันก็ได้ เป็นอาชีพเสริมแล้วก็มีรายได้ดีมากกว่าอาชีพหลักในตอนนี้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันตัวเองทำอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็อยู่ในภาวะขาดทุนนะคะ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทั้งหมดก็จะได้จากการทำไส้กรอก ซึ่งถือว่าเป็น อาชีพที่มั่นคงอาชีพหนึ่งสร้างรายได้ แล้วก็ส่งให้ลูกไปโรงเรียน ค่าอุปโภคบริโภคทั้งหมดก็จะอยู่ใน การขายไส้กรอกนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆของกศนที่ช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ